สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเหรียญที่ผม คิดว่าเป็นความฝันของผมเลยแหละนะครับ ที่ผมตั้งใจนะครับว่าจะต้องเก็บเอ่อจะต้องเก็บนะครับให้ได้เยอะๆที่สุดนะครับ ก็คือเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์นะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่ต้องบอกว่านะครับในวงการสะสมเนี่ยนะครับตั้งธงไว้รอแล้วนะครับว่าตั้งธงไว้รอแล้วนะครับว่าต้องฟันราคานะครับต้องฟันราคาให้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับถือว่านะครับเป็นเหรียญนะครับที่ผลิตน้อยนะครับติดอันดับนะครับแล้วก็ ถือว่าตอนเนี้ยนะครับปัจจุบันเนี้ยนะครับหายากนะครับเหรียญที่ผมพูดถึงนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นเหรียญนะครับอย่างที่ผมบอกผมอยากได้เยอะๆมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับเหตุผลที่ผมอยากได้เยอะๆมากๆนะครับเพราะว่าในวงการสะสมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับราคานะครับต่อไปนะครับไม่ใช่เท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาตอนนี้ราคาอาจจะอยู่ จุ๋มจิ๋มนิดนึงนะครับแต่ก็อยู่หลัก ที่แบบว่า เอ่อเพิ่มจากหน้าเหรียญเนี่ยหลายเท่าแล้วนะครับแต่ว่าต่อไปอนาคตหลายเท่ากว่านี้นะครับผมผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับตั้งแต่เหรียญห้าบาทเลยนะครับห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับขึ้นเป็นหลักหลายพันนะครับหลักเป็นหมื่นนะครับสภาพสวยๆนะครับแล้วก็เหรียญอันดับสองนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับหลักหลายร้อยนะครับถึงพันนะครับหรือว่าดูสเปคในตอนที่เป็นบล็อกที่หายากนะครับหลายพันเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่คือเหรียญอันดับสองนะครับรองจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชนิดห้าบาทนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเป็นเหรียญนะครับสิบบาทนะครับสิบบาทที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือปีสามสามนะครับก็คือราคาประมูลตอนนี้นะครับเฉียดล้านไปแล้วนะครับ เจ็ดแปด แสนไปแล้วนะครับผมแต่อันดับสองก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราคาก็วิ่งเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่หลักนะครับระดับนะครับอืมไม่ต่ำกว่าพันละนะครับผมก็คือพันถึงหลายพันเลยนะครับผมและนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชนิด ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเหรียญอันดับสองนะครับรองจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งราคาเขาก็เป็นแตะเป็นหมื่นไปแล้วในสภาพที่สวยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำไมผมถึงอยากได้เหรียญนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แต่ผมนะครับวงการสะสมนะครับวงการในวงการนะครับอยากได้เหรียญนี้สะสมกันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญอันดับสองต่อไปราคาจะโดดแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญอันดับสอง ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รัชกาลที่เก้านะครับเจอเก็บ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 นะครับเหมือนกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อนาคตสดใสแน่นอนนะครับราคาพุ่งพรวดนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ